สบายดีทุกคนสบายดีเด้อข้าสบายดีก,กันไม่เป็นลยใช้กินหรือเก็บเตรียมอุปกรณ์เตรียมเครื่องเตรียมของจะออกจากบ้านข่าไปเบียรต่อเด้อทุกคนเด้วกกอวัออขขอขอนนี้ต้องไปแม่ตลาดก่อนเนาะคนไปซื้อกับเข่าก่อนเนอนหลับจะตื่นเช้ามากกระทำ่งทนละอาบน้ำอาบน้ำในแต่งตัว ยังออกจากห้องเนาะจะไปออกค่ะที่ทางบริษัทเสาหอยเป็นรายเดือน,นออกมาก่อนนจะเป็นรายวันรายคืนบน้น <c oughs> ที่นี้แหละมันได้มาเรื่อยแตเนี้ทางเจ้า,าของบริษัทบอเลยมาเสาของห,ยหอยเนาะเดือนนึ่งก็จะประมาณสีละะเป็น,นทังนเนาะมีทั้งมีทั้งพัดลมเนาะมีเสเตียน ส,สัมระัวสองตัวัพว์นองเาก็ปิดให้ให้นก่อนเนาะโอเคเมย์ก่อนตอนนี้ลูซื้อ้ทจกกีบตายคุนจะอาบเป็นอาการมาคอยนนอดีกนเลยนี่เรียบร้อยอก่อน,นก็ต้องสัอาลุ่มอกเนอกกันปลอดภัต่างๆโอเคทุกคน,คนสิ ไปตลาดเนาะไปหาซื้อกับเขาก่อนกองับต้องเดินด้วยทองคนวาไปพบกันที่ตลาดเดอ้อโอเคตัวน,นี้อย่าลืมเด็ดขาดหังสับเกืี่สำรองแล้วก็บ,บัตรประจำตัวเนาะบัตรประจำตัวแล้วก็กเสี่ยวเขาก,ก็ต้องสับขนาดอีกตัวหนึ่งเนาะลงไฟลง า <any> นี u, ้เนาะคุณเด้อตลาทุกคนมื้อนี้แหงลงมาสวยกว่าซุมื้อมีหยังอยู่บ่ดเหลือยังอยู่บ่ดเอมมาสวย ตื่นแต่เด้อหมดเลยแต่บริลลุกมาแต่หงบนเดี๋ยวไปรอตลาดนับกัน

ตา้ายเขาจี่ทุกคนเลยเขาจี่เขาจี่เขาจี่แส่ตลาดประเด็นสวรรคือเก่าคือเดิมเด้อทุกคนเด้อแต่มาสวยัตข้าเจ้าเก็บไปแล้วนั่งอัางหยาน้าหมกน้ำไม่ต้มกับมี ทานเบาๆก็ได้เก็บไปแล้วมาสวยโหเจอเด่นร่อยกับอลาดหดโสนคนเลยหลุดโสนสืบกาบบีลุงปลาดอ่ะนะโอ้เจ้าซื้องเจ้าวนปลาดนะลากสลากเอาเอาเลยลากสลากได้อันสองน เอาเลยุกก <lien> ็ไร่บรรจุอ๋อกระสสิบพันือเอาฟงเลยฟังระชีพก็เป็นเสากรกสลาบไปยางตลกาโอ้ได้มกอิมบ่เออนี่โอ้ือมาันด้เจ้าลง้นเาพันไดไดร้อยสองงไดหมวพออืมนโอเคไปก่อนบานนี่ทำนี่จะมาเ้าคนอุ่นท้อง

มาตลาดทุกคนเลยเห็นนั่นหุดก็จะมักขายอันอย่างกับรถหุดนไทยเอ็มรรอยล,ออลด์รถสกป่องลุกจุกก็พอเห็นมีอย่างวาดสนาสุดสตาสิบ0ันแต่จะกินเอ็มรรอยเต็มป่อง กะมีลังคาเท่ดีว่ทุกคนประเทศว่าบุเคยเห็นเลยไปเที่ยวไปเที่ยวถ่ายกันจากนั่งเต็มมาแล้วทุกคนมาแล้วรมถมาทุกเออทุกคนมาแล้วโอ้โหเสียแต่ท่ามันแคบ นี่คือคิวหลดมันเป็นสวรรค์น,นี่จอดเต็มอยู่เต็มสองสามคันว่าเห็นหดมือทุกคนเลยมือ,อยังหอุดไปเห็นกระมือโป๊ เดีวคือเดอบันองกับสิบ่ยังต้องไล่เจตัวนี้ก็เนาะมันหมดหมด่างแล้วเจียมไปเบียกแล้วบัตโอ้ยหลุกระสุเปืือนแทนจะได้อันนี้ดังกว่าเอ้ยเนาะเปืือนแผลเหยียดกินขินแล้วกับ่มินเนียวปัดออกมันก็ตัวนี้ละจะได้ทุกคน เทกันเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าในคลิปนี้ก็มีอยังหลายเนาะเราตลาดแล้วก็ซื้อกับเขากับน้ำเตรียมไปเวียกต่อเนาะทุกคนเนาะอืมแต่ที่ทำความสะอาดรถก่อนมันเรือกระไดคุณหลายเนาะต้มหลายกับเม่น้ามนเนี่ยเย็บไปต้มขึ้นกับเปื่อนโอเคโอเคทุกคนพบกันในคลิปหน้าไปไปถ่ายด้วยมุมนี้เด้อทุกคนเด้อคนเนาะเราจะเตรียมไปใส่ฮะเต็มอยู่